ถอยดิถอยจากตัวถอยเองเลยทุกอย่างลูก อืม
Lùi từ tính cái lùi
บอกตัวมันเองเรื่อยๆ
nói bản thân liên tục.
มันจะได้ทิ้งตัวทิ้งทิ้งนิสัยตัวแช่ตัวซึมตัวทรงน่ะ
Cái bỏ bỏ
ก็เรียกนิสัยอุปทานนิสัย
gọi là tập
ตัณหานิสัยโมหะนิสัยอุปทานนิสัยไง
ảo
หรือเรียกอย่างนึงว่ารวมแล้วก็คือสมุทัยนิสัย
gom lại là
คือเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง
đó là nhân khổ đấy.
มันมีแต่นิสัยแห่งเหตุแห่งทุกข์
Nó chỉ có một là tập khí của nhân
ทรงอยู่แช่ แช่อยู่เลย นิ่งอยู่เฉยอยู่ก็ไม่รอดหรอกเออ
lặng, lặng ở đấy, thờ ơ ở đấy,
ทุกละเอียดทุกหยาบทุกปาน กลาง
không sống sót.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเลยทุกอย่าง
Từ không lấy chính cái không lấy luôn bỏ đi.
ทิ้งก็จากทิ้งตัวทิ้งเอง
Bỏ thì từ bỏ
สละก็จากสละตัวสละเองไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
xả ly cái xả ly cùng nhau luôn.
ละก็จากละตัวละเองไปด้วยกัน
Từ bỏ chính cái từ bỏ.
เลือกคลายทิ้งคลาย
Gọi là giải tỏa bỏ giải tỏa.
ถอยก็ จากถอยถอยจากตัวถอยเองนั่นแหละถอยก็ถอยจากตัวถอยเองนี่เลย
Bỏ thứ lọ lùi từ chính cái lùi luôn.
ไม่เอาก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่เลยนั่นแหละ เรียกว่าบาน
Không lấy thì không lấy chính cái không lấy
ทิ้งบานเรียกว่าคลายทิ้งคลาย
gọi là giải tỏa bỏ giải tỏa.
ทีนี้มันก็กลายเป็นว่างล้างกันไปเองละสังสารวัฏเนี่ยนิพพานล้างกันไปเองละทีนี้
Rửa tự động ra luôn luôn.
ไม่เกี่ยวก็จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละลูก ไม่ใช่ไปคอยไม่เกี่ยวอะไร เรียกว่าไม่เกี่ยวล้างตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวสลายตัวไม่เกี่ยวเอง มันจึงจะไม่เกี่ยวจริงๆ ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละมันจึงจะไม่เกี่ยวจริงๆ ไม่เกี่ยวสลายตัวไม่เกี่ยวเอง อย่ามัวแต่ไปไม่เกี่ยวกับอะไร ถอยจากตัวถอยเองนั่นแหละมันจึงจะถอยจริง ไม่ใช่มัวแต่ถอยจากอะไร มันไม่หมดตัวถอยไงถอยจากตัวถอยเองแหละมันหมดตัวถอยหมดตัวค่อยถอย พอไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองจากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองอย่างเนี้ยมันหมดตัวไม่เกี่ยว เออไม่เกี่ยวแล้วตัวไม่เกี่ยวเองมันก็หมดตัวไม่เกี่ยวนั่นแหละ ไม่ใช่มัวแต่ไม่เกี่ยวอะไร ถ้าไม่เกี่ยวอะไรมันก็ยังมีตัวไม่เกี่ยวอยู่ไงมีตัวใครไม่เกี่ยวอยู่ สรุปล้างสรุปดีๆสรุปตัวสรุปเองสรุปล้างตัวสรุปเอง ไม่ต้องอ้อมเลยลูก สั้นหมดสั้นประโยคไหนมันก็หมดกันในประโยคนั้นแหละ ไม่ต้องอ้อม ประโยคไหนมันก็หมดกันในประโยคนั้นประโยคไหนมันก็ตรัสรู้กันในประโยคนั้นแหละ ทีนี้พ่อพรหมก็ตื่นยิ่งกว่ามนุษย์อีกตื่นอยู่นั่นน่ะทั้งวันทั้งคืนตื่นรอฟังอยู่นั่นน่ะตื่นพ่อภูมิอ่ะ
现在这些灵众
ที่เรื่องกลางวันกลางคืนกลางคืนนี่ยิ่งเยอะตื่นนะ
就特别醒着，就醒，
มาจากที่นั่นที่นี่ที่นู่นตื่นกันใหญ่เลยเนี่ยในสัจธรรมอ่ะ
来自于这里那里啊，就是都在醒，都等着听法正开始。
รับ มารอรับบารมีบ้างมารออานุภาพคลายช่วยบ้างหลุดช่วยบ้าง
对啊，就是有时候来自你的
รอให้ท่านใช้อานุภาพคลายช่วยหลุดช่วยบ้าง
运用一些这种能量来帮助消散的呀，
พังออกช่วยบ้าง รอฟังสัจธรรมบ้าง
用开示啊，
ตื่นกันใหญ่
就等着听开示的，就特别醒。
มนุษย์มนาฟังนะมนุษย์มนาก็
人类太激动了，
ขยันตื
那就尽快的醒吧。
่นใน ตื่นจิตตื่นใจไม่ใช่ตื่นจากที่นอนเออ
身醒只醒，不是说是从床上醒起来，
ไม่ใช่ตื่นแล้วตื่นจากที่นอนแล้วจิตก็ยังไม่ตื่นอยู่ก็ยังแช่ยังซึมยังทรงอยู่โอ้ย
不是醒了从床上醒出来的，人意识还沉浸着、保持着、持守着。
ถอยจากตัวถอยเองเลยตื่นขึ้นมา
就从从退的本质身中退出来，你醒起来的话，
ต้องถอยเลยอ่ะ บางทีมันแช่ของเก่าอยู่มันเสวยอารมณ์ตกค้างอดีตอยู่น้ำวานบ้าง
对，有时候你沉浸在那些过去式的一些情绪啊、意识啊，
คืนบ้าง ซึมอยู่แช่อยู่
保持着啊，
ถอยจากตัวถอยเองเลยไม่ใช่
就从退的本质身中退出来，你不是光只是从什么中退出来，
มันไม่ใช่แค่ถอยจากอะไรไง มันไม่ใช่แค่ถอยจากสรรพสิ่งมันไม่ใช่แค่ถอย
你不是光只是从身心识外事外物中退出来，
จากกายจากจิตนะ ถอยมันสุดขั้วเนี่ยมันถอยตัวถอยเองเอออย่างเงี้ย
退就是从退的本质身中退出来，
คลายทิ้งคลาย อย่างเงี้ยหลุด
就是消散就消散，就是脱离就脱离，
ทิ้งหลุดเลย อย่างเงี้ยหลุดตัวหลุดเลย
这种就是从脱离的本质身中超脱出来，脱离出来，
ไม่ใช่มัวแต่รักษาขั้วอยู่ขั้วแห่งอุปทานน่ะ
不是只顾着去那种
ทรงอยู่อย่างนั้นน่ะเกาะอยู่อย่างนั้นน่ะเอออย่างนี้มันก็ไม่หลุดแล้ว
维持着欲望的那种抓取的那种，你就没有脱离了。
เกาะจิตเกาะใจเกาะความรู้สึกเกาะนึกเกาะคิดเกาะอารมณ์เกาะนิ่งเกาะเฉย
你抓取的身心识，抓取的情绪念头想法感觉，抓取的那些静动啊，那种只的走着，
มัวแต่เป็นชาวเกาะอยู่ เรื่อยๆถอยตัวถอยเองไม่ใช่มัวแต่เกาะกายเกาะจิต
就不断不断的从退的本质身中退出来，
มัวแต่เป็นกาฝากอยู่กับกายกับจิตอยู่
不是只顾着抓取着身和心，不是只是做身和心的寄生虫。
เหมือนกับกาฝากให้มันไปเกาะต้นไม้ไหนก็ตามที่ตายห่าหมดต้นนั้นน่ะ
那个寄生就抓取在那些
เออ
树干上，那全部都会完蛋的，都死的。
แล้วตัวไหนคือตัวกาฝากอะตัวคอยเกาะคอยจับนั่นแหละเรียกว่าตัวอุปทานนั่นแหละเรียกอุปทานนั่นเอง
那什么东西是寄生虫呢？就是尽是抓取的这个，就是欲望的本身，
ไอ้ที่คอยเกาะคอยจับเนี่ยเหมือนกับกาฝากเลย
像寄生虫一样抓取着、
เกาะกายเกาะจิต
执着着，抓取着身心识。
ถอยจากตัวถอยเองนี่นะ
从退的本质身中退出来，
ทิ้งก็จากทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละไม่ต้องไปทิ้งอะไรหรอกเออ
丢的话就原地丢掉丢本身，你无需去丢掉个什么。
ส่วนทิ้งอะไรอะไรนั่นเขาจะปรับสมดุลไปเองหรอก
他知道会
เป็นไปเอง
调整的，会平衡的，
มันก็ทิ้งไปด้วยกันหมดแหละเออถ้า
全部都会都丢的，就是原地丢掉丢本身，那一切都会丢，
จากทิ้งตัวทิ้งเองก็ทิ้งไปด้วยกันหมดแหละอย่างอื่นไม่ต้องไป วุ่นวายในการคอยทิ้งอะไรมันหรอก
你不用烦乱的刻意的去进行的去丢去舍，
มันหมดพร้อมกันเลยคัดเอาเลยพรึบเดียว
就一下子的，
จะร้อยสวิตช์พันสวิตช์หมื่นสวิตช์แสนล้านล้านล้านสวิตช์กันเรียบร้อยพร้อมกัน
你不要等着弯弯密的那个
ไม่ต้องไปเมื่อยจิ้มสวิตช์
开机开关的那个那么累的那种，一个个的去关。
แต่นั้นไหม้ก็อย่าไปไหม้แช่ไหม้
所以不的话，你不要不重复不，
ไหม้ก็ถอยจากไหม้ไม่ไหม้อีกไหม้มันทั้งไหม้ไม่ไหม้
不的话就从不和不不中退出来，不和不不都不，
จนมันไหม้กันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปกันเอ
直至它挥发了，不和不不都不，
งเลยเองเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
自动的自发了所有的，
ก็กลายเป็นอนุภาพแห่งการดับล้างว่างล้างไปเองในที่สุด
那就会形成帮助熄灭、清除空清洗的能量，最终就是自动自发这样。
ไม่ใช่มัวแต่อะไรกับอะไรอะไรกับอะไรนี่ก็ได้อุปโลกใช้ชั่วครู่ชั่วคราว
不是只顾着是什么和什么，是什么和什么，就是暂时性的借用使用，但是你要懂
แต่มันต้องนอกเหนือการใช้เป็นไงใช้แบบนอกเหนือใช้ไปด้วย
用的那个超越所用，
นอกเหนือการใช้กายใช้จิตไปด้วยไงลูก
你要懂得超越你正在运用的本质身，
ถอยจากตัวถอยเอง เออ
从退的本质身中退出来，
ไม่เอาก็จับไม่เอาตัวไม่เอาเอง
不要的话就是原地，不要那个不要的本身。
เลมานี่เสียงไม่ออกเลย เออ เสียงไม่บรรลือเสียนาดเลยมึงเสียงแบบแหมบแต่มึงไม่ค่อยดีหรือไง โอเคโอเค อย่ามัวแต่อะไรในเดินนะเออ
不要只顾着什么在走里，
บอกให้ ถอยจากตัวถอยเองพร้อมกันไปเลยทุกอย่าง
所有同步一起的从退的本质身中退出来，
เดินนอกเหนือเดิน ยืนนอกเหนือยืน
走超越走，
อันนี้บทก็นอกเหนือรีบทเอง
所有的机器运作就超越穿透所有的运作。
ตื่นเรื่อยๆตื่นสู่มหากรุณาตื่นสู่การโปรด
不断不断的
อย่ามัวแต่สงวนท่าทีอย่ามัวแต่ตัวเองอะไรอยู่แล้ว
大悲的度化，不要停着那种顾自己、维持自己的那种。
ตื่นสู่การเกื้อกูลตื่นสู่การ จบช่วยสังสวัสดิ์ตื่นสู่การคลายช่วยหลุดช่วย
正确正确，除了那种共同一起的帮扶和消散，他们就会
บอกตัวเองที่บอกในใจตัวเองอ่ะถอยดิถอยจากตัวถอยเองบอกบ่อยๆหน่อยบอกในตัวเองเออ
告诉自己的自身吧，从退的本自身中退出来，就常常这么告诉自己，
บอกในตัวเองนะ บอกตัวเองเรื่อยๆถอยดิเออถอยจากตัวถอยเอง
不断不断的告诉自己，退嘛，从退的本质身中退出来，
ไม่มันจะได้ถอยจากไม่ไม่ไม่ไปด้วย
这样不才能从不的从不和不不中退出来，就告诉你自己嘛，从退的本身中退出来，
บอกตัวเองตัวมันเองที่ถอยจากตัวถอยเอง ไม่มันจะได้ถอยจากไม่ไม่ไม่ไปด้วย
这样不才能从不的从不和不不中不出来。
นั่นแหละมันก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองนั่นแหละทุกอย่าง
就是缘起那个不要那个不要的本身，缘起那个缘起执着本身的
ขี้เกียจเตือนตัวเองนี่หว่า
所有，就是懒得提醒自己，
แช่ไปแช่มาอยู่โอ้ย
不会来提醒的。
จะเป็นปุ๋ยได้ไหมเนี่ย ตายแล้วก็เผาทิ้งเฉยๆเป็นปุ๋ยยังไม่ได้เลย
能做肥料吗？死了以后就烧成灰，做肥料都做不了。
เปลืองถ่านเปลืองฟืนเปลืองน้ำมันอีก
还浪费柴油。
บอกตัวเองเรื่อยๆลูกถอยจากตัวถอยเอง
不断的告诉自己，从退的本质身中不出来，这样不会自发的从不可不不中不出来，
เดี๋ยวไหม้มันก็ถอยจากไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยเอง เออเนี่ย จิตมันก็ถอยจากจิตไปด้วยเองนอกเหนือกายนอกเหนือจิตเอง
那你的意识自发的从不的从意识中退出来，自发的超越身心识。
จนมันไม่ใช่แม้กระทั่ง ตัวใช่ไม่ใช่ไปเอง
直至他自发的是
จนมันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ไปกันเองเลย
是了，直至他自发的就是是也不是，不是也不是，不是也不是。
บอกเรื่อยๆบอกตัวมันเองเรื่อยๆหน่อยถอยสิ
就不断不断的告诉自己不退吗？
ถอยจากตัวถอยเอง
从退的本质身中退出来，
มันจนกลายเป็นไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปกันเองเลยนะตามนั้นเลยลูก
直至他自发的形成关和不关都无关，去造成这样子的孩子。
จนมันกลายเป็นไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปกันเองเลยนะ
直至他自发的形成从头不执都不
ถอยสิ
不退吗？
อารมณ์มันจะได้ไม่อยู่ตรงอารมณ์เออสภาวะมันจะได้ไม่อยู่ตรงสภาวะนี่
这样你的情绪才不会退情绪，不会受觉就不会退受觉，
ถอยจากตัวถอยเอง
从退的本质身中退出来。
ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่อีก
不的话，就再从不和不不中再退出来；
ไม่เกี่ยวลูกก็ถอยจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอีก
无关的话，孩子就再从关和不关中就再退出来。
ถอยก็ถอยจากตัวถอยเองอีกเดี๋ยวก็ไม่เหลือตัวไม่เหลือเองเรียกว่าหมดจด
退的话，就是再从退的本质身中退出来。这样子自发的，就是
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเองบอกบ่อยๆเออ
不会再保留什么身心，连不存于也不存于，常常的告诉自己。
บอกตัวมันเองบ่อยๆทำไมงั้นมันจะอะไรในตัวมันเองอยู่เรื่อยอะไรในตัวมันเองอยู่เรื่อยเลย
要不然的话，就是在你的身自己执著于自己。
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
连不要本身也不要，
เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
这样子他所自发的形成，
ไปกันเองเลยทุกอย่างลูก
这样子不要都会一样，所有孩子。
ดีๆนะไอ้อย่างนี้มันเป็นมหากรุณาแห่งการคลายช่วยหลุดช่วยล้วนๆ
这是大悲的帮助者
ดับล้างช่วยว่างล้างช่วยจบช่วยยุติช่วยสังสวัตรล้วนๆเลย
交战停止，这是很纯粹的在帮助着灭尽空间体，帮助整个轮回世间结束和停止，
ไม่มีเนื้อหาอื่นเลย มหากรุณาแห่งการจบช่วยสังสวัตรล้วนๆเลย
就是很纯粹的，没有别的内容，就是很纯粹的在以大悲帮助整个轮回世间结束，
มหากรุณาแห่งการจบตัวจบช่วยกันล้วนๆเลย
就是很纯粹的大慈大悲的帮助整个轮回世间结束及帮助结束。
จบตัวจบช่วยกันล้วนๆเลย แปลช่วยกันด้วยเวียดนามอ่ะตรงนั้นตรงนี้มันยืนกระจายกันใกล้กันไหนก็แปลช่วยกันตรงนั้นแหละเนาะ อย่าปล่อยฮุงเลคนเดียวนะเดี๋ยวไม่รอด คนหนึ่งคนใดไม่พอสังสารวัฏมันเยอะ
就相互的帮助翻译吧，所以人也多，就整个轮回世间这么多人，
มาเจอท่านแล้วมันจะไม่เสียเวลาไม่พลาดโอกาส
这样遇见了破财不会那个
คนอยู่ไกลเขาโหยหาจะตายเนาะ
错失，就别的地方都特别的饥渴的，想要听的。
ทุกอย่างไปด้วยกันลูกทุกอย่างเปิดเต็มที่ไว้ดอกบัวมันต้องบานหมดทุกกลีบดอกนะเออ
所有就是共同一起吧，就彻底的完成完全的
ดอกบัวทุกกลีบดอกมันต้องบานออกทุกกลีบดอก
荷花每一每一每一个花瓣都要绽开，
ไม่ใช่มีร้อยกลีบนี่บานอยู่เก้าสิบเก้ากลีบอีกอีกกลีบนึงยังหุบอยู่มันไม่ใช่
不是说你只开了一半，然后九十九瓣还收的，不是这样的，
ต้องบานหมดก็ทุกอย่างไงลูกทุกอย่าง อย่าลืมคำว่าทุกอย่าง
是所有，你别忘了所有
ไอ้ถอยจะตัวถอยเองเนี่ยมันถอยเพราะมันหมดไงทุกอย่าง
从自的本质身中退出来，它是
นั่นแหละมันกลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันน่ะ
所有的同步的退出来，这样的话，它会形成共同的
จากคลายทิ้งคลายเนี่ย
帮助熄灭，它是源自于那些消散丢消散的。
ทุกอย่างเออ
所有
เรียบร้อย
就完成了。
พอถอยจากตัวถอยเองก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยเลยเนี่ย
当从自的本质身中退出来，
บานทิ้งบานหมดทุก
所有相就已经是
อย่าง
开都开了，每一瓣都绽放，
เหมือนกับดอกบัว มันบานหมดทุกกลีบดอกอ่ะบานทิ้งบานหมด
每一个花瓣都绽放，开都开，
ทีนี้ก็จะไปเรื่องของหมากผลมันแหละ
这样它就会
ที่จะ
结出果实，能够利益到
สมบูรณ์แบบ ในตัวมันเองให้สังสารวัฏได้ดื่มได้กินไปนี่นั่นโน่นไป
利己利他，同步同时的，让众生也能够享用。
ก็หมายความว่า
指的就是
เมื่อมันคลายทิ้งคลายไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นอนุภาพที่ดับล้างว่างล้างสังสารวัฏไปกันเองเลย
当消散丢消散，那么它就会形成自发性的
ไม่ว่าจะไปยืนอยู่ตรงไหนนั่งอยู่ตรงไหน
灭清洗、空清洗，
ไปนอนอยู่ตรงไหนของสังสารวัฏมันจะกลายเป็นโหยคลายช่วยหลุดช่วยไปกันเองเลยอ่ะ
处理掉整个轮回世界。不管你坐在哪里，站在哪里，睡在哪里，在轮回世界的每个的其中，它都自发的在那里帮助着消散和脱离。
สังสารวัฏภูมิที่แลเห็นออร่าแห่งความสว่างไสวบ้าง
整个轮回世间那些众生啊，个我，他可能会看到你的那些能量啊，或是金色的能量场，或是别的颜色，它自发的就会来向你涌过来。
ออร่าสีทองบ้างเขาก็ น้อมเข้าหาเองเลยเป็นที่พึ่งไปโดยปริยาย เหมือนนะคนเราไปเก็บฝักบัวไปเห็นฝักบัวปั๊บมันก็วิ่งใส่เลยเนี่ย
像我们去捡荷花一样，看见荷花我们就会跑过去，就这样。
เหมือนกัน เราฝูงแมลงพอเห็นดอกไม้บานมันก็บินเข้าใส่เลยรุมกันเลยเพราะอะไรในนั้นมันมี น้ำหวานมันมีเกสร
像风啊，
มันมีอาหารของมัน
风，它就是看到花的绽放，它就涌过去了。
เห็นว่าดอกไม้ดอกไหนบานนั้นมันบินลุมตอมก็ใส่เลยฝูงแมลงทั้งหลาย
为什么？因为有花蜜啊，每一朵花打开了开放了，那些
ก็เหมือนกัน
小虫子、小飞虫啊，它就会
ออร่าแห่งความสว่างสวยมันมาจากการคลายทิ้งคลายมาจากการคลายตัวมันเอง
涌过去。一样的，光明的能量它是源自于消散丢消散，源自于
มันมาจากทิ้งตัวทิ้งเองมันมาจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
消散其本质身，源自于人不执着本质身也不执着。
และก็ออร่าแห่งสีทอง
那
มันจะเป็นที่หมายปองของสังสารวัฏภูมิทั้งหมดทั้งมวล
就是很好的能量，那它就会
วิ่งเข้าใส
就是要
พุ่งเข้าใส
整个轮回世间的很多的维度的众生，就是相续的相涌过来，
แต่นั้นก็ ดำเนินมหากรุณาขับเคลื่อนมหากรุณากันให้เต็มที่
所以你就运作着大悲吧，
ก็ดำริก็ว่าทุกอย่าง
彻底的运作着大悲，就用所有，
ไอ้จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่ทุกอย่างไปด้วยกันเลยมันจะได้คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันณเวลานั้น
连自己连不要本身也不要，就所有，
ดำเนินมหากรุณาต่อเลย
就在那个气时那个当下，它就是能够释放给你出去，你就继续的去运作吧，
ไม่ใช่มัวแต่สงวนท่าทีอยู่ในกะลาอยู่อย่างนั้นน่ะ
不是只顾着在那个你的这个框架里面维持着、保持着某种姿态啊、受觉啊什么的，沉浸在那里。
แช่ ครับอะไรทุกอย่างลูกอ่ะถอยตัวถอยเอง
所有的就共同一起的从慧的本质身中退出来。
เดี๋ยวมันก็ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเหมือนกันไปเลยทีนี้
这样的话，就关的都一样的，关和不关都不关，
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันไปเลย
都会一样的，不和不不都不。
ไหม้ก็ถอยจากไหม้ไม่ไหม้อีกแล้วมันจะไหม้จริงอ่ะไหม้ที่ไร้ร่องรอยจากไหม้
不的话，就是要从不和不不中退出来，这样从不不的那种
ไหม้ที่ไม่ใช่อะไรในไหม้
从不中无痕退出来，不的那种不是什么在不里，就是真不。
จะไหม้จริง ถ้าไหม้ในไหม้ไหม้แค่ไหม้มันก็ยังอะไรในไหม้อยู่
如果不在不里，不光是不，那么还是仅有不，
นั่นแหละมันยังไหม้ไม่จริง
那么不是真的不。
ไหม้จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่อะไรในไหม้ลูก
真正的不的话，它不是什么在不里。
ดังนั้นเราก็ต้องใช้
所以我们就得用
อุปโลกที่มันล้างอุปโลกกันอยู่เรื่อยๆ
虚构清洗虚构的虚构，就不断的能用，
ใช้ทุกอุปโลกที่มันล้างอุปโลกใช้ทุกการอุปโลกที่มันล้างอุปโลก
用每一个虚构清洗虚构的虚构，
อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองบ้างเพื่อมันบริบูรณ์
连复连不要不要啊这些
ในการทิ้งตัวทิ้งเองกันจริงๆในการไม่ยึดตัวไม่ยึดเองกันจริงๆอยากไม่เอาตัวไม่เอาเองบ้าง
让它完整的这种真正的丢掉丢本身，真正的就是不执着于不执着的本身，
เราก็ใช้กันทุกอุปโลกที่มันล้างอุปโลก
就主要就是用要和不要都不要，就用一些虚构清洗虚构，
อุปโลกชนิดไหนที่มันไม่ล้างอุปโลกเราก็ไม่ต้องไปใช้มันมาก
哪一种虚构没有清洗虚构，你就不要用，仅此而已。
แค่นั้นเอง ถอยจากตัวถอยเองอย่างเงี้ยเออ
从慧的本质身中退出来，诸如此类的。
ไม่ใช่มัวแต่สงวนท่าท
不是只顾着在那里那种维持着什么姿态的。
ี เดี๋ยวเขาจะบอกแล้วเขาจะบอกเอาไงว่าท่าดีทีเหลวอะไร คือเนื้อหามันไม่ได้ไงเนื้อหาแห่งการ
你光是外面看着好，但是你这个内容不行，没有能够帮助断除智，没有能够帮助的解脱，就是看着好，你就只顾着外向上的这种庄严啊什么的，
ตรัสรู้ช่วยมันไม่ได้ เออ มัวแต่สงวนท่าที มัวแต่คานิ่งคาเฉยอยู่
只顾着卡在什么定啊、不动啊、静啊这种沉浸在静啊、
มัวแต่แช่นิ่งแช่เฉยมัวแต่สงวน ภพสงวนภูมิอยู่
不动啊这种里面，只顾着在那里维持着那种
ทุกอย่างมันไม่ใช่สิ่งยึดติดทั้งนั้นแหละเอออนิจจัง
位置和维度，所有一切它不为执着，
สภาวะรูปลักษณะสภาวะมันไม่ใช่สิ่งยึด
受者特征、境界，它都是无常，不是说是去抓持和执着于其中的。
ติดทั้งนั้นเลย สิ่งที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ยึดเองนั้นน่ะต้องตรัสรู้ได้แล้วเออมันต้องตรัสรู้กันได้แล้วลูก
所有且本自身就是连不执着本自身也不执着，你应该是对此应该是了悟了，对。
ตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยกันได้แล้วสังสารวัฏ 所有所有给 เออ ไหวครั้ง เดียวเนี่ยหมายถึงทุกๆ
Đảnh lễ một lần
พระองค์เลย
nghĩa là tất cả các chư bậc
รวมหมดเลยลูก อย่าอย่าช้าอย่าหลายอย่างอย่า
bao gồm hết. Đừng chậm,
หลายสเต็ป
đừng nhiều thứ, đừng nhiều bước.
เออครั้งเดียวนี่ทุกองค์เลยอย่างเนี้ยรวมกัน
Một lần này, một lần thôi, nghĩa là tất cả các chư bậc luôn bao gồm hết.
หมดเลย อย่างเนี้ยฉับพลัน
Như thế này thì
แล้วไม่เป็นภาระ
và không trở thành gánh nặng
เออในการนอบน้อมไม่ เป็นภาระในการกราบการไหว้ไม่
trong cái sự khiêm hạ,
เป็นทุกกิริยา
không thành gánh nặng trong cái sự đảnh lễ,
เออถ้ามัน ล่ำรี่ลำไร
nó không trở thành cái hành vi khổ.
เนี่ยมันจะเป็นทุก กิริยาเลยทุก
Nếu mà trì trệ thì nó sẽ trở thành hành vi khổ mọi thứ.
อย่าง ฉะนั้น น้อมครั้งเดียวนี่คือทุก อย่างเลย
Vì thế khiêm hạ một lần nghĩa là mọi thứ luôn,
เหมาะถือเลย เหมาะถือ เออทุกๆพระองค์เลย
tất cả chư bậc luôn.
เออพุทธะก็ทุกพระองค์เลยอรหันต์ก็
Đức Phật thì cũng là tất cả chư bậc, A-la-hán thì cũng tất cả chư bậc một lần thôi.
ทุกพระองค์ครั้งเดียว กราบ ครั้งเดียวก็เหมือนกัน ทันที เลย
Đảnh lễ một lần thôi cũng là như thế.
ดังนั้นอย่าขยัน ประดิษฐ์ประดอย
Vì thế đừng có chăm chỉ sản xuất cái hành vi khổ, bởi vì nó là hành vi khổ,
กิริยา มันเป็นทุกกิริยา มันเป็นภาระหมด
nó đều là gánh nặng.
นั้นทุกอย่างต้องฉับพลันไปเรื่อย
Vì thế mọi thứ cần phải tức thì.
ๆนี่นะเก่ง เก่งเก่ง เก่ง ฮะ
Lý tập thập còn thử nhiều ờ
เหรอ ต่อไปทำหน้าที่ก็โปรดไปกับหน้าที่
đi về làm công việc thì hãy tế độ cùng với làm công việc,
นะ ดูแล
chăm sóc,
โปรดไปกับหน้าที่
tế độ cùng với cái trách nhiệm công việc.
แต่ธรรมดาบ้างนี่ใช้ฝ่ามือ
Đôi lúc mở đôi bàn tay ra,
บ้าง บางทีก็ใช้น้ำ บ้างบางทีไม่ใช่น้ำ
đôi lúc thì sử dụng nước, đôi lúc mà không sử dụng nước thì hãy đôi bàn tay luôn.
ก็ฝ่ามือไปเลย เออ ถอยตัวถอยเอง
Lùi từ thứ không lùi,
จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง ดำริไปด้วย
từ không lấy thì không không lấy, hãy tác ý về nữa.
เดี๋ยว อนุภาพดำริเนี่ยมันจะคลายช่วยสังสารวัฏ
Rồi cái anuphat mà tác ý này nó sẽ đi giải tỏa giúp luân hồi, giải thoát giúp luân hồi.
หลุดช่วย ไปด้วยเลย มีทั้งที่
Cái này cũng chưa
บาน ช่วย ช่วยบานช่วย
giải thoát, giải tỏa.
ประมาณนี้ กลับคนเดียว
Đi về một mình.
<laughs> โอเค ไม่เหงาแล้ว
Không cô đơn nhé.
<laughs> อืม ที่ไหนก็ให้ไปไม่มี เหงาหรอกเออ
Ở nơi nào cũng cho đi thì không cô đơn đâu.
เพื่อนเยอะ
Bạn rất nhiều.
พอเริ่มแผ่ให้ปั๊บเนี่ยภพ
Khi mà bắt đầu chia ra cho,
ภูมิเป็นกัลยาณมิตรเยอะเลย
các cái cõi kiếp ấy sẽ có tiềm năng là bạn, bạn rất nhiều.
มิตร แผ่ตรงไหนก็แผ่
Đi đến chỗ nào cũng chia ra cho.
แต่สำหรับผู้ไม่ให้ไม่แผ่
Nhưng mà đối với những cái người mà không cho đi, không chia cho,
ให้แล้วเนี่ย ไปไหนก็ดูเหงาเหงา
thì đi đâu thì cũng trông
เงียบเหงา
trông kiểu cô đơn, trông kiểu buồn rầu, ủ rũ.
หงอย อะไร พอให้ไปนี่โอ้ โหมันแบบ
Khi mà cho đi một cái thôi.